ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอส คิว ไฟว์ Channel นะครับในส่วนของตู้หรรษาการันตีอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับนี่พี่มีงบ หนึ่งหมื่นสามพัน เพชรนะครับมาดูกันนะครับว่ากิจกรรมนี้จะหมดกี่เพชรนะครับระยะเวลาในกิจกรรม สิบ วันเท่านั้นนะครับก็ในส่วนของท่าทางนะครับก็แนะนำน้องๆสะสมไว้นะครับ เพราะว่าในส่วนของท่าที่อัปเดตเข้ามานี้นะครับมันจะเป็นท่าที่แบบแบบว่าบอกน้องนะครับว่าน้องๆเล่นในส่วนของเกมนี้ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับอย่างของพี่ก็ สองพันห้าร้อยห้า วันนะครับก็ประมาณ เจ็ด ปีนะครับเออก็ประมาณ เจ็ด ปีพี่หยุดเล่นไปประมาณ หนึ่ง ปีนะครับก็เสียดายนะครับโอเคนะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะหมดกี่เพชรนะครับ คนไหนที่หมดเท่าไหร่คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับสมมุติถ้าเกิดคนไหนที่อยากเติมเพชรแบบเมลพาสหรือว่า ยู ไอ ดี กับพี่นะครับก็ทักมาได้เลยนะครับพี่ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับตรงที่ช่องคอมเมนต์นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ากิจกรรมนี้จะหมดเท่าไหร่นะครับ โอ้โห น่าจะล็อกนะเพราะว่าเป็นท่าทางที่น้องๆหลายคนอยากได้นะครับ จี เอ็ม ก็เลยล็อกซะเลยนะครับ <laughs> เรียบร้อยนะครับ อือหือเป็นในส่วนของท่านี้นะครับ ถ้ามองจนตราเบอร์นะครับเออก็เป็นพุนะครับแล้วก็มาขีดขีดขีดโอเคนะครับก็ในส่วนของท่าที่พี่อยากได้ยังไม่ออกนะครับก็ต้องจัดต่อนะครับ ก็หนึ่งครั้งประมาณแปดร้อยเพชรนะครับแปดร้อย เก้าร้อยเพชรนะครับเมื่อกี้เพชรพี่เหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน สองพันสอง นะเออ โอ้โห อืม โอ้โหก็กิจกรรมนี้หมดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าเพชรนะครับจากที่ดูทรงนะ โอ้โหจริงๆนะครับก็เหมาตู้นะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับท่าทางที่ ไอ ดี พี่มาก่อนการนะครับก็เล่นไปทั้งหมด สองพันห้าร้อยห้า วันนะครับก็ประมาณ เจ็ด ปีนะครับเพชรเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับก็หมดประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหก เพชรอะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับถ้าเปิดตัวเดบิวต์นะครับก็ อย่างเท่เลยนะครับพี่ลองสุ่มไปแล้วมันไม่ออกเดี๋ยวพี่ลองมาสุ่มอีกสักสองรอบสามรอบนะครับ อือหือ อือหือไม่เป็นไรนะครับก็กิจกรรมนี้ถือว่าเอาไว้แค่นี้พอนะครับเพราะว่าไม่ได้แลอะไรนะครับ รวมปืนประจำเดือนนะครับแปดวันเท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้เจ็ดร้อย เอ่อ สามร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชร สามร้อยเจ็ดสิบเก้าโทเค็นนะครับขอโทษทีนะครับสามร้อยเจ็ดสิบเก้าโทเค็นนะครับพี่สุ่มไปเยอะมากไม่ออกสักทีนะครับ ก็เก็บเพชรไว้ในส่วนของกิจกรรม collab นะครับ จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ อืม ก็กิจกรรมต่อไปก็น่าจะเป็นกิจกรรมทรชนเลยนะครับ เออ ชุดทรชนสีทองนะครับ ที่น่าจะอัปเดตเข้ามาตอนนั้นนะครับ กิจกรรม Free Fire นะครับ มันไม่รู้จบนะครับ ฉลอง แปด ปี Free Fire นะครับ กิจกรรมมากมายนะครับ Free Fire ไม่รู้จบ รับในส่วนของไอเทมฟรีๆนะครับ แพ็คฉลอง แปด ปี Free Fire นะครับ ชุดนี้นะครับ เสื้อกางเกงรองเท้าทรงผม แล้วก็ในส่วนของแต่งหน้านะครับ จี สามหก นะครับ ตัวนี้ก็สวยมากๆเลยนะครับ คนไหนที่เป็นแบบสายฟรีนะครับ ก็มาต้องมาเล่นกิจกรรมนี้นะครับ คนไหนที่แบบเพิ่งสมัครใหม่นะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมแจกของฟรีอยู่เยอะเลยนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะครับ แล้วก็กิจกรรมนะครับ อันนี้แจกไอวอลนะครับ ทำภารกิจต่างๆนะครับ อืม กิจกรรมเยอะมากๆนะครับ ก็สะสมนะครับ สแตมป์สะสมครบรอบ แปด ปีนะครับ ก็คนไหนที่ยังสะสมไม่ครบนะครับ แสดงว่าน้องๆยังไม่ได้ไปเล่นพวกแมปนั้นนะครับ น้องก็ลองไปเล่นดูได้นะครับ สำหรับเสื้อแชมเปี้ยน Free Fire Free Fire นะครับ สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ที่เพิ่งแข่งจบ ซีซั่นสปริงไปนะครับ ก็ทีมนี้ได้แชมป์ก็แจกฟรีๆเลยนะครับ สำหรับเสื้อแชมเปี้ยนนะ ในส่วนของรถนะครับ ในส่วนของดาบนะ มีดพร้า อืม แล้วก็เชิญเพื่อนกลับมารับในส่วนของปืนให้เช่า สิบ วันเท่านั้นนะครับ ก็เรียกกลับมาให้หมดได้นะครับ จากนั้นนะครับ ไม้เบสบอลฉลอง แปด ปีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แจกฟรีๆนะครับ เล่น สี่ วี สี่ รับไอเทมเพียบนะครับ ก็ไฮไลท์กิจกรรมตามนี้เลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ จนถึงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนั่นเองนะครับ คนไหนที่อยากได้ในส่วนของกิจกรรมไหน ก็ต้องมาจัดกันแล้วนะครับ ในส่วนของท่าทางนะครับ นี่เดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูนะ ก็น้องๆอยากรู้น้องๆเล่นมากี่ปีนะครับ ก็เอาจำนวนวันของท่านี้นะครับ สองห้าศูนย์ห้า หารกับ สามร้อยหกสิบห้า ก็จะได้จำนวนปีที่น้องๆเล่นเกมนี้มาแล้วนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับ ฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Ain't no love like a real love, but it goes so fast. All tied up like a captive.